วิชาธรรม ชั้นโท ฉบับปรับปรุง พุทธศักราช 2560 สัตตกะ หมวด 7 อปริหานิยธรรม 7 สำหรับคฤหัสถ์ นี่มีอะไรกันหรือเปล่าเนี่ย ทำไมเงียบจังเลยหืม
พวกเราโดนตัดคะแนนรายงานวิชาสังคม แถมต้องทำใหม่หมด เพราะเอไม่ยอมบอกเพื่อนๆว่าคุณครูเปลี่ยนหัวข้อค่ะ
โทษเราได้ไง พอรู้จากคุณครูเราก็รีบบอกวี วีเป็นหัวหน้ากลุ่ม ทำไมไม่นัดประชุมล่ะ
อ้าว พวกเธอต่างหากไม่ทำตามที่ตกลงกันไว้ ก็นัดว่าจะคุยงานกลุ่มกันวันอังคารหลังเลิกเรียน เรามานั่งรอจนเย็นถึงรู้ว่าบุญไปเตะบอล รินไปอ่านหนังสือที่ห้องสมุด ส่วนเอก็กลับบ้านไปแล้ว
เรามาที่ห้องชมรมแล้ว แต่พวกเธอต่างหากที่มาช้า เราก็นึกว่าไม่ได้นัดกัน ถึงออกไปเตะบอล
เอาละพอแล้วพอแล้ว พวกเธอยังต้องเรียนต้องทำงานร่วมกันอีกนาน รู้ไหมที่โดนตัดคะแนนเพราะพวกเธอขาดธรรมข้อไหน
เอ๊ะ ทำข้อไหนล่ะคะคุณครู
ขาดอปริหานิยธรรม 7 สำหรับคฤหัสถ์นะสิ
อปริหานิยธรรม หมายถึงอะไรคะ
อปริหานิยธรรมหมายถึงธรรมไม่เป็นที่ตั้งแห่งความเสื่อม เป็นไปเพื่อความเจริญอย่างเดียวและมีอุปการะมากสำหรับผู้ปฏิบัติผู้บริหารหมู่ชนในสังคม อปริหานิยธรรมมี7อย่างคือ 1. หมั่นประชุมกันเนืองนิดหมายถึงเมื่อมีเหตุการณ์เกิดขึ้นรีบประชุมทันทีเพื่อจะได้รู้ความจริงแล้วแก้ไขให้ถูกต้อง ถ้าผมนัดเพื่อนๆคุยทันทีที่รู้จากเอไม่รอจนวันอังคารก็คงไม่เกิดปัญหาแบบนี้ครับใช่แล้ววีตามธรรมดาโลกมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอผู้เป็นหัวหน้าหรือเป็นใหญ่ในหมู่ควรหมั่นเรียกประชุมปรึกษาหารือจะได้มีความเข้าใจตรงกันไม่ขัดแย้งกัน 2. ประชุมหรือเลิกประชุมและทำกิจของส่วนรวมอย่างพร้อมเพรียงกันหมายถึงประชุมหรือเลิกประชุมตามเวลาที่กำหนดตรงต่อเวลาการที่บุญมารอตามเวลานัดอย่างนั้นน่ะดีแล้ว
แล้วการทำกิจของส่วนรวมอย่างพร้อมเพรียงกัน หมายถึงยังไงเหรอครับ
ก็คือที่ประชุมมีมติอย่างไรก็ช่วยกันทำกิจให้สำเร็จผลตามมตินั้นยังไงล่ะ 3. ไม่บัญญัติสิ่งที่ไม่ได้บัญญัติไม่ถอนสิ่งที่ได้บัญญัติไว้แล้วยึดถือปฏิบัติตามหลักธรรมที่บัญญัติไว้
งั้นการที่หนูไม่สนใจไปตามนัดคุยงาน หนีไปอ่านหนังสือคนเดียว ก็เหมือนไม่ปฏิบัติตามหลักธรรมเหมือนกันใช่ไหมคะ
จะว่าอย่างนั้นก็ได้รินเพราะกฎหมายประเพณีวัฒนธรรมอันดีที่มีอยู่แล้วควรรักษาด้วยการปฏิบัติตามและพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นไปไม่ยกเลิกหรือเพิกถอน 4. เคารพนับถือ เชื่อฟัง และให้เกียรติแก่ผู้เป็นประธาน ผู้บริหารหมู่คณะ และปฏิบัติตามหลักธรรมที่บัญญัติไว้ หมายถึงผู้ใหญ่คือผู้เจริญด้วยวุฒิภาวะทั้ง3อย่าง คือวัยวุฒิผู้ที่มีอายุมาก ล่วงการผ่านวัย เป็นบิดามารดา หรือรุ่นราวคราวเดียวกับบิดามารดา คุณวุฒิผู้มีความรู้ทรงคุณธรรม เช่น นักวิชาการ พระภิกษุสงฆ์ ชาติวุฒิผู้ที่เกิดในตระกูลสูง เช่น พระราชามหากษัตริย์ 5. ให้เกียรติให้ความปลอดภัยแก่สตรีเพศ ไม่ข่มเหงฉุดคร่า หมายถึงไม่บังคับขู่เข็นสตรีที่ไม่ยินยอมพร้อมใจจะเป็นภรรยาตน ตลอดถึงปฏิบัติเคร่งครัดอยู่ในสทารสันโดษและไม่บังคับบุตรีของตนให้ไปสู่ตระกูลอื่นในเมื่อบุตรีไม่เต็มใจ 6. เคารพนับถือบูชาพระเจดีย์ทั้งหลายทั้งภายในและภายนอกเมือง และไม่บั่นทอนผลประโยชน์ที่เคยอุปถัมภ์บำรุงพระเจดีย์เหล่านั้น หมายถึงให้ความเคารพและปกป้องรักษาปูชนียสถานที่สำคัญในศาสนา เพื่อเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจของหมู่ชนที่อยู่ร่วมกัน 7. จัดการอารักขาโดยธรรมแก่พระอริยะด้วยตั้งความปรารถนาว่าพระอริยะเหล่านี้ที่ยังไม่มาสู่บ้านนี้เมืองนี้ขอให้มาส่วนที่มาแล้วขอให้ท่านอยู่ผาสุขหมายถึงให้การปกป้องคุ้มครองผู้ทรงศีลนักบวชนักพรตให้ได้อยู่ในพื้นที่ที่ตนรับผิดชอบอย่างสะดวกสบายเคารพนับถือผู้ทรงศีลเหล่านั้นเพราะเห็นว่าท่านเหล่านั้นเป็นเนื้อนาบุญของตนเข้าใจหรือยังว่าทำไมครูถึงบอกว่าคุณธรรมที่พวกเธอควรจะมีตอนนี้ก็คืออปริหานิยธรรม
เข้าใจแล้วค่ะคุณครู ขอโทษทุกคนด้วยนะ เรารับคำสั่งจากครูให้มาแจ้งเพื่อนๆ แต่เรากลับไปยกภาระให้วี แถมยังหนีกลับบ้านไม่มาคุยงานตามที่ตกลงไว้อีก
ไม่เป็นไรจ้า รินว่าพวกเราเองก็มีส่วนรับผิดในเรื่องนี้พอๆกันทุกคนนั่นละ
<laughs> ครูรู้สึกบรรยากาศตอนนี้สดชื่นกว่าเมื่อกี้เยอะเลยนะ จริงด้วยครับคุณครู ผมอะหายอึดอัดไปเลย แถมยังโล่งใจด้วยครับ
แต่เรายังหนักใจอยู่เลยอะจะต้องส่งรายงานอยู่วันมะรืนนี้แล้ว เรายังไม่ได้เริ่มทำกันเลยนะเพื่อนๆ
ฮ่าฮ่าก็นั่นแหละที่ทำให้เราโล่งใจ เพราะหัวข้อใหม่ที่พวกเราต้องทำก็คือ
คือ คุณธรรมและแนวทางการอยู่ร่วมกันในสังคมยังไงล่ะ
โอ้โห แบบนี้เราก็ใช้อปริหานิยธรรมตามที่คุณครูสอนเป็นแนวทางทำรายงานได้พอดีสินะ
ใช่แล้ว ถ้าอย่างนั้นรีบลงมือทำกันเถอะ
ดีมาก จำไว้นะว่าอปริหานิยธรรม7ประการนี้มีในหมู่คณะใดหมู่คณะนั้นมีแต่ความเจริญอย่างเดียวไม่มีความเสื่อมเลย
ค่ะ
ค่ะ